ของเต่าที่ ออกเครือออกหวี นี่ครับเรียงรายสวยงามครับสำหรับกล้วยตีนเต่า ครับเราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ เราจะพาท่านไปชมสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยก่อนหนึ่งชมสวนกล้วยดูดูดูยอดขี้เหล็กนะครับสวยไหมครับ ดูดูยอดขี้เหล็กนะครับ เราจะพาทุกท่านไปชม สวนกล้วยหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนเนี้ย เกิดความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำยังไงไปไปชมกันเลยครับ ว่าสวนกล้วยของเราที่ เรามีปลูกความหลากหลายเอาไว้มีอย่างไรบ้างเนาะโดยเฉพาะเนี้ยเดินลงมาก็เห็นอันนี้ละ เห็นมะเขือครับ เห็นมะเขือแล้วกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าที่เราปลูก เอาไว้หลากหลายสายพันธุ์เมื่อ ปีที่แล้วนะครับก็รวมประมาณปีนี้ก็ เจ็ดแปด เดือนแล้วยังยังไม่ครบปีเนาะ แล้วก็เราทำร่องน้ำเอาไว้หลังจากฝนตกก็มีน้ำขังเราไม่ต้องรดน้ำก็ถือว่าเป็นการจัดการโดยใช้คลอง ระบบคลองด้วยนะครับระบบคลองเอาไว้นะครับ นี่แหละครับไปชมกันเลย นะครับต้นกล้วยน้ำว้าแล้วก็ต้นกล้วยหักมุก หวีใหญ่ๆนะครับเครือเครือใหญ่ๆด้วย ปิ้งทา อ่านอบเนยด้วยโอ้หวานหอมอร่อยนะครับก็ถือว่านุ่ม เลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบกล้วยปิ้งนะครับ กล้วยหักมุกนี่แหละครับลูกสวยมากครับกล้วยหักมุกเนี่ยกล้วยหักมุกหลายๆคน ก็เคยกินคงรู้รสชาติเขาดีว่ากล้วยหักมุกเป็นอย่างไรนะครับ นี่แหละครับพาท่านชมด้วยกันชมไป ครับมาต่อกันเลยครับเมื่อกี้เรากล้วยหักมุกกันเนาะเรามาดูกล้วยน้ำว้าและกล้วยอื่นๆบ้างเนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในอยู่ในโซนนี้มาดูกันเลยครับ มาดูกันเลยมาดูกันเลยว่า บรรยากาศร่องกล้วยของเราเป็นยังไงบ้างนี่เอาหญ้าออกแล้วยายตั้นเอา เอาหญ้าออกแล้วก็ทำให้เดินสะดวกหน่อย อันนี้เป็นกล้วยหอม เป็นกล้วยหอมเป็นกล้วยหอม เป็น เป็นกล้วยหอมอยู่ครับที่กล้วยที่ปลูกใหม่ นี้จากน้ำท่วมนะครับ นี่จากน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าเขาไม่ค่อยดกเท่าไหร่เพราะว่า กล้วยหอมเองก็ถูกน้ำท่วมครั้งกว่าจะฟื้นตัวก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับก็เลย นำมาให้ทุกท่านได้ชมนู่นกล้วยหักมุกนะครับไปไปไปชมกล้วยกล้วยเอ้ยไปชมด้วยกล้วยตีนเต่าไม่ใช่กล้วยหักมุกนะครับไปชมกล้วยกล้วยตีนเต่าครับทางนี้ครับ นี่ครับกล้วยตีนเต่านี่ เรามีร่องน้ำแช่เลยทำให้กล้วยของเรา ได้เจริญเติบโตอย่างต่อต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าเราใช้ ในการนำมาปรับจากภาคกลางนะครับ นี่กล้วย กล้วยตีนเต่า นี่ครับกล้วย กล้วยตีนเต่าที่หลาย ท่านยังไม่ทราบซึ่งเป็นกล้วยโบราณนะครับกล้วย กล้วยโบราณครับ นะครับบรรยากาศของเต่าที่ ออกเครือออกหวี นี่ครับเรียงรายสวยงามครับสำหรับกล้วยตีนเต่าเนาะ นี่แหละครับกล้วยตีนเต่า ไปชมกันเลยครับไปชมกันต่อเมื่อกี้เราเห็นกล้วยตีนเต่าแล้วนี่ครับเห็นกล้วยตีนเต่าชัดๆเลยครับ เหมือนกับกล้วยเล็บมือนางอยู่ ต้นเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับต้นเขาจะจะจะไม่ใหญ่มาก อ้าวไปเลาะกันเลยไปเลาะกันเลยไปเลาะกันต่อนะครับ ไป ไปเลาะกันต่อเลย นะครับเดี๋ยวเลาะกันต่อนี่เดิน เดิน สะดวกหน่อยเพราะว่าเอาเอาหญ้าไว้แล้วส่วนหนึ่งเนาะ นี่ครับ ไปชมกันเลยไปชมกันเลย ไปชมนี้ก็เป็นพริก แล้วก็เป็นที่ ร่องน้ำที่เราน้ำก็ยังอยู่ตลอดเนาะ ชมกันเลยครับไปชมกันเลยมุดหน่อยยุงก็อาจจะเยอะหน่อยช่วงไหนเนาะ ไม่เหมือนช่วงกลางวัน อ่ายุงเขาก็จะน้อย อันนี้เป็นกล้วยที่เราปลูก ใหม่ที่เขากำลัง อ่ายังไม่ออกหวีออกเครือแต่ว่าตอนนี้เราเราปลูกก่อนหน้านั้นหน่อยเป็นเป็นเป็นกล้วยหอมนะครับ ก็ออกมาให้เราได้เห็นได้ชมความงามของเขาแล้วอ่ะมุดต่อนะครับมุดอุโมงค์กล้วยนี่แหละครับ มุดไปยามเช้าๆกับอากาศเย็นๆแต่ว่ายุงอาจจะเยอะหน่อยแต่เราจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านที่ติดตาม และชื่นชอบกับการชมสวนกล้วยณสวนพุทธเกษตรหอมดินนะครับ แล้วก็ต้นมะละกอนะครับซึ่งมีความหลากหลายที่เราปลูก เป็นตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับเนี่ยครับไปชมกันต่อเลย แล้วก็มี กล้วยที่ยังไม่ออกปลีก็ตามที่เราไปว่าคือเราปลูกใหม่อยู่เนาะ ที่ ส่วนหนึ่งก็ทยอยออกอยู่แล้วแต่ว่า ยังยังไม่มาก พอแล้วก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ ก็ต้องรอ รอดูต่อไปเรามาเรามามุดกันดูครับ มามุดกันดูทางทางทางด้านไหน เป็นเป็นอย่างไรบ้าง มาดูมาดูครับด้านด้านในเป็นยังไงบ้างกับแสงอาทิตย์สาด แสงนะสวยงามมากครับบรรยากาศเช้าเช้านี้เนาะ อุโมงค์ต้นกล้วยที่ยัง เป็นต้นกล้วยใหม่อยู่นะครับก็ชมกับบรรยากาศดีๆมากในช่วงนี้ครับอากาศเย็นๆด้วย พาชมไปไปด้วยกันนะครับอาจจะมีรกหน่อย เพราะว่าเยนตันยังไม่ได้มาเกี่ยวหญ้ายังไม่ตัดหญ้านะครับ เลยพาท่านมา ให้เห็นถึง อุโมงค์ต้นกล้วยและวิถี ของชาวเกษตรมาให้กำลังใจกันไปครับในช่วงเช้านี้ในการมุด อุโมงค์ต้นกล้วยนะครับ บรรยากาศนี้เราก็จะ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านเรื่อยๆนะครับฝากทุกท่านให้ทุกท่านได้ชมอุโมงค์ต้นกล้วยไปไปเรื่อยๆช่วงเป็นระยะระยะเมื่อต้นกล้วยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจชาวเกษตรในหลายๆพื้นที่ที่ทำเกษตรนะครับ แล้วก็ เกษตรที่ หลายๆพื้นที่ก็ปลูกกล้วยก็ให้กำลังใจกันไปแบ่งปันแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอ่าหรืออยากปลูกหน่อกล้วยก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับมีแบ่งปันมีจำหน่ายนั่นเองนะครับ ก็ติดต่อในคอมเมนต์ใน Facebook เลยครับสำหรับหน่อกล้วย อของเรามีหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะกล้วยหน้ากล้วยทับทิมกล้วยไข่พัตตะบองเนาะกล้วยตีนเต่าประมาณนั้นแหละครับ เรากล้วยน้ำว้าเราก็พอมีแต่ว่ากล้วยน้ำว้าทุกคนก็คงจะมีกันทั่วอยู่แล้วเพราะเป็นกล้วย ที่ปลูกกันนิยมปลูกทั่วๆไปอยู่แล้วเนาะ นี้เป็น กล้วยเฉพาะเลยก็ เราก็จะเน้น ในการปลูกเยอะหน่อยเพราะว่าพื้นที่ของเราปลูกแล้วก็จะได้ผลดี โดยเฉพาะกล้วยอ่ะ พวกนี้นะครับก็เลย เอามาปลูกเน้นเยอะหน่อยแต่ว่าน้ำท่วมไปก็ทำให้ อ่า กล้วย ของเราสูญเสียไปเยอะนะครับนี่แหละครับสำหรับอุโมงค์ต้นกล้วยในเช้าๆนี้นะครับพาท่านเลาะชมกันนะครับ นี่ครับสวยอุโมงค์ร่มเย็นร่มๆนี่นะครับร่มๆ แล้วก็ใบกล้วยเขียวๆเขียวๆเนี่ยครับ แล้วก็ปีกล้วยของกล้วยนาคเนี่ยจะขมหน่อยนะครับใครชอบสมุนไพรหรือชอบเป็นยาเนี่ย เขาจะขมหน่อยโดนลูกเขานี่เครือไม่ เครือไม่ใหญ่เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ ขึ้น เขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันหงำนะครับเขาเรียกว่ามันมีต้นไม้ค้ำค้ำอยู่นะครับก็เลยทำให้หวีเขา ไม่โตแล้วส่วนหนึ่งคือคือต้นที่เขารอดจากน้ำท่วมซึ่งระบบรากของเขา ถูก น้ำท่วมแช่นานด้วยก็เป็นผลของปกติเครือหวีเขาจะใหญ่มากกว่านี้ครับกล้วยนาคคล้ายๆกับกล้วยหอมเลยนะครับ ลูกจะโตเยอะครับนี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้เราไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากทุกท่านเนาะให้ทุกท่านชมความงามไปด้วยกันสำหรับสวนกล้วยในเช้านี้เนาะ อ่าก็ เลาะกันพอที่จะพอสมควรเก็บเวลาแล้วเนาะสำหรับการชมสวนกล้วยอุโมงค์ต้นกล้วยในยามเช้าแล้วก็สวนพริกสวนมะละแล้วก็มีมีมะละกอที่เราปลูกเสริมเอาไว้เนาะก็ เจริญเติบโตอย่างดี ก็ถือว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจโดยโดยเฉพาะมะละกอนะครับ เห็นแล้วก็เราก็ชื่นใจไปไปด้วยกับ สิ่งที่เราลงทุนหรือลงแรงไป คือเป็นผลผลิตที่ ทั้งเป็นกำลังใจทั้ง ทั้งถือว่า เป็นคุณค่าด้วยนะครับไม่วัดด้วยกันตัวที่ตัวเงินแต่วัดความเจริญงอกงามคือเรียกว่าผล ผลผลของ เอ่อ ต้นกล้วยความเจริญเติบโตของต้นกล้วยนี่แหละครับของหน่อกล้วยหรือว่าที่ออกมา เรามีจำหน่ายนะครับหน่อ หน่อไอหน่อไอ้กล้วย แล้วก็ ติดต่อสอบถามมาทาง ช่อง YouTube ได้เลยนะครับนี่แหละครับบรรยากาศใน ช่วงเช้าๆนี้ช่วง เช้าๆนี้เรา เก็บมาฝากนะครับพริกแล้วก็ต้น อันนี้กล้วยไข่พัตตบองก็ออกแล้วนะครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็น่าพอสมควรเก็บเวลาแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพาทุกท่านเลาะอุโมงค์ กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ในยามเช้ามุดอุโมงค์ ชมกล้วยชมต้นกล้วยที่ กำลังเจริญเติบโตเป็นอย่างดีเนาะหากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยกับทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพระเสริฐดิน Channel ของเรานะครับบุญปูนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ